สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ผู้ที่มาฟังเรื่อง บทแสดงบ่ทันเอื้อน มันเกินกันบ่ทันม่วน แจ่วบักเขือ แจ่วบักเขือที่เหลือกินกับหอมแดง ผักขา ผักอีตู่ บักสะตอ บักสะตออยู่ตรงนี้นะคะ บักสะตอ แล้วก็ใบบักกูด เอาพี่น้อง ข่อยมักกินผักกินไผกินมันเนาะ มักไผมักมัน มักอีฉันต่างหากละผักเกษตรแก่ วันนี้ผู้ใดเนาะส่งตุ้มหูมาให้ยายนี้ ติดต่อยายนี้มาได้เด้อค่ะ ตุ้มหู สวยมากเลย ติดต่อมาหายายนี่เด้อ ตุ้มหู เพิ่นส่งมาให้ข่อยใส่ เนี่ย งาม สวยนะ เนี่ย เห็นไหม สวยค่ะ ติดต่อมาหายายนี่เด้อ ถ้าหามีคนสนใจ ยายสิบอกเพิ่นติดต่อหาโต เด้ออีแม่ก่อนคำ เรื่องของเรื่องมันเป็นซี้พี่น้อง เมสเสจมันหลาย เป็นร้อยสองร้อย เฮาก็เลยจำคนที่ส่งของมาให้เฮาน่ะบ่ได้ ติดต่อมาหายายนี่เด้ออีแม่เอ้ย เอาใบบักกูด ขออนุญาตบาดคำ ก็สปากกสีดใส่ ก็คืออยากแบบนี้พี่น้อง นี่มะเขือ มักใบบักกูด ผักอีตู่ เหม็นก็เหม็น ปะทะกัน อีนี้เหม็นคัก ใบบักกูดพี่น้อง ได้กินของเหม็นแล้ว มันฟื้นคืนชีพพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินของเหม็นบ่แซ่บ เม็ดผักเกษตร นะ ผักกระเจี๊ยดแก่ กินกับซุปหน่อไม้ส้ม โอ้ย บ่อยากพาก เจ้ารู้บ่ บรรยากาศตอนนี้ดีดี สวีเดน 3 ทุ่มยังมืด อันนี้บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมงนี่มันสิประมาณ 1 ทุ่มบ้านเฮาอยู่ เวลาทางยุโรป แต่กี้มันสิ 6 ชั่วโมง ตอนนี้บ้านข่อยมันสิลด 5 ชั่วโมง ช่วงหน้าร้อน เวลาชั่วโมงจะเพิ่มขึ้น หน้าร้อนชั่วโมงจะลดลง เพราะว่ามันสว่างหลาย ความสว่างเยอะกว่าความมืด ผักกระเฉดแก่ โอ้ย พี่น้อง มันแซ่บ อีกก่อน จักหน่อยสิขั่วจิ้งหรีดกิน ติดต่อมาหายายนี่เด้อ ผู้ใดส่งตุ้มหูมาให้ใส่ อย่าลืมอีเมลก่อนคำ หาแฟนคลับเพิ่นอยากใส่เนาะ มักหลายพี่น้อง หอมแดง หอมแดงบ้านเฮามันแซ่บ ผักอีตู่เอามาแต่มื้อ แต่เมืองไทยอะไรเนี่ย บ่ทันอยากส้มตำ อยากกินแต่เงี้ยนบักเขือตอนนี้ กินกับดอกแคลวกเนาะพี่น้อง เงี้ยนบักเขือ เงี้ยนบักเขือ ผักเกษตรแก่ ดอกแคลวก โอ้ย หมดเมียงมัน แฟนคลับอยู่แถวเกาหลีหิวข้าวคักๆ นะ